ทาปากก่อน ปากซีด ซีดกว่าเดิมอีก โอ้ ลิปมันไปไหนนะ แต่งหน้าแบบไฟเหลืองไม่ไหว พื้น บีบบีบไป วันนี้เหมือนเดิม วันหยุด ออกไปซื้อครีมดีกว่า ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา กี่โมง กี่โมงอะ เออ ช่างมันเถอะ ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงแล้ว เราเพิ่งจะ อาบน้ำ แต่งตัว ไปซื้อครีมกับโฟมล้างหน้า ไม่รู้ว่าจะได้อะไรกลับมาวันนี้ วันนี้พูดเยอะเพราะอะไร อยู่คนเดียว ถ้ามีคนอื่นอยู่ด้วยก็คือเขินไม่กล้าพูด ถ่ายอย่างเดียว เร่งไปแบบเร็วๆได้ไหมแต่งหน้า มัดดีกว่า พร้อมแล้ว กระเป๋าพร้อม หูฟังพร้อม เดี๋ยวเราจะไปหาเดินซื้อครีม สงสัยต้องไปคนเดียวเพราะว่า คนที่จะชวนไปไม่รับสาย เธอนั่นแหละแม่กุ้ง ว่าจะชวนไปเดินอังการ่าแมกนาไม่ยอมรับสายโทรศัพท์ วันหยุดทีไรก็คือกลัวก็กลัวฝนฟ้าไม่เป็นใจ เรามาหาเซราวีแต่มันไม่มีครีมที่เราใช้ จริงๆจะมาซื้อเซราวีแต่มันไม่มีอ่ะ ซื้ออันนี้ไปลองดีกว่า ออร์แกนิก เป็นสิวเปล่าวะ ลองซื้อไปดูดีกว่า แจ็คเก็ตของผู้ชาย อันนี้กำลังหาของขวัญคริสต์มาสให้น้องอยู่ดูดูไว้ก่อน แล้วค่อยมาซื้อทีหลัง เท่มาก ชมพูฟริ้ง love มากรองเท้าขาว ฉันผู้ love รองเท้าสีขาว อันนี้ขาวทั้งอัน น่ารักมาก อยากได้ นี่กลับถึงบ้านแล้ว อันนี้คือของที่ช็อปมา อันนี้ซื้อเข็มขัด แต่ว่าไม่ได้ซื้อถุงมาเลยเอาใส่ตัวมาด้วยกัน 8 บาท 8 ยูโรไม่ใช่ 8 บาท น้ำมันมะพร้าว เอาไว้ทาตัว โฟมล้างหน้าสำหรับคนเป็นสิวง่าย กันแดด โทนเนอร์อันนี้ใช้ดีมาก สิวไม่เคยขึ้น Cleansing Wipe อันนี้คือดีมากสำหรับคนเป็นสิวง่ายเช่นกัน อันนี้คือของที่ช้อปปิ้งมาวันนี้ เดินจนปวดขาได้มาแค่นี้แหละ อันนี้ใช้หมดไปหลายหลอดแล้ว แต่ปกติไม่ได้ใช้แบบนี้ ใช้แบบที่มันไม่มีสี แต่ว่ามันไม่มีแล้ว เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้วเขาเก็บกันแดดหมดแล้วอะมันไม่มีให้เลือกเหมือนตอนหน้าร้อน ได้แค่นี้เลย อันนี้คือปกติใช้ของ ปกติใช้ cleansing ของอะไรวะ เออ ช่างมันเถอะ นี่คือซื้อมาลอง ส่วนที่เหลือคือของที่ใช้ประจำอยู่แล้ว นี่ ดูข่าวเกี่ยวกับ iPhone ต่อ ชอบดูมากเลยอะอัปเดตข่าว iPhone แบบว่าจะรอ 15 หรือจะเปลี่ยนเลย แต่จะไม่ใช่เร็วๆนี้ ถ้าเปลี่ยนก็คือยังไงก็ต้องเป็นปีหน้าอยู่ดี เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะได้เปลี่ยนไหม หมดแล้ววันหยุดหนึ่งวัน ไว้มาต่อกันใหม่อาทิตย์หน้า One Day with me ไป